เดี๋ยวพวกเราก็ตั้งใจ ปรารภความเพียรต่อนะ เดี๋ยวนั่งสมาธิ รวมกันสักพักหนึ่ง วันนี้ลองทำความพอดีภายในจิต ปรารภความเพียรพอดี ดูความที่อินทรีย์ทั้งหลายเป็นธรรมชาติที่เสมอกัน แบบที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับพระโสนะ ว่าโสนะ ความเพียรที่ปรารภจัดเกินไป ย่อมเป็นไปเพื่อความฟุ้งซ่าน ที่ย่อหย่อนเกินไป ย่อมเป็นไปเพื่อความเกียจคร้าน โสนะเธอจงปรารภความเพียรแต่พอดี จงเข้าใจความที่อินทรีย์ทั้งหลาย ต้องเป็นธรรมชาติที่เสมอเสมอกัน ให้กำหนดหมายในความพอดีนั้นไว้เถิด ให้เราทั้งหลายลองดู ลองทดลองดูความพอดี ของอินทรีย์ทั้งหลาย ศรัทธา เรามีศรัทธาเข้ามากันแล้ว มีวิริยะ ความเพียรที่เรากำลังทำอยู่ มีสติ คือความระลึกได้ คอยตรวจดูว่า อะไร เป็นกุศล อะไรเป็นอกุศล อกุศลก็ให้ ไถ่ถอน ให้บรรเทา ทำให้สิ้นสุดไป ทำให้ไม่มีเหลือ มีสมาธิ ความตั้งใจมั่น อยู่กับอารมณ์มันเดียว คือกายของเรา ที่รู้อยู่ว่านั่งอยู่ขณะนี้ หรือว่า ลมหายใจเข้าลมหายใจออกของเรา มีปัญญาให้เห็นการ เกิดขึ้นและการดับไป เข้าถึงสัจจะแห่งการ เกิดขึ้น และดับไป พยายามหาความพอดีของกำลังทั้งห้าตรงนี้ ปล่อยกายสบายๆ ในบางครั้งการนั่ง เรา อาจจะ เคร่งเครียดเครียดครัดโดยไม่รู้ตัว ก็ลองวางกายสบายๆแค่นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรง ดำรงสติมั่น นันทิขยาราคะขโย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิ จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ ราคะขยานันทิขโย เพราะความสิ้นไปแห่ง ราคะ จึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ นันทิราคะขยาจิตตังสุวิมุตตันติ วุจติ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิ และราคะ จิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี จิตเคลื่อนไปในอารมณ์ต่างๆ ก็ให้พยายาม ละความเพลิน พยายามให้ไว ดูอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ การวางอารมณ์ พอใจไม่พอใจ ได้เร็วดุจกระพริบตา อุเบกขายังคงเหลืออยู่ ขณะวางอารมณ์ต่างๆที่จิตหลุดไปเพลิดเพลิน ก็ให้วางด้วยความพอดี ความตั้งใจตรงนี้ ให้ตั้งใจ ลงที่ความพอดี ถ้าใคร ห้ามความคิดลำบาก ถ้าจะใคร่ครวญ ก็ลองใคร่ครวญใน เรื่องของปฏิจจสมุปบาท การระลึกถึงสายปฏิจจสมุปบาท การเปรียบเทียบอุปมาที่พระองค์อุปมาไว้ เหมือนเมล็ดพืช ตกลงในเนื้อนา จิตผู้รู้ของเรา ตกลงไปในอารมณ์ หรือเข้าไปตั้งอาศัยในอารมณ์ อาศัยอารมณ์นั้นเป็นสถานที่เกิด การเกิดของจิตคือการเข้าไปรับรู้ อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง จะเป็นรูปธาตุคือก้อนกายเหล่านี้ก็ดี จะเป็นเวทนาธาตุคือความรู้สึกสุข ทุกข์ อุเบกขาก็ดี จะเป็นสัญญา ความจำได้หมายรู้ก็ดี หรือจะเป็นสังขาร ความคิดความปรุงความแต่งก็ดี การรับรู้ตรงนั้น คือการเข้าไปเกาะเกี่ยว อารมณ์ ที่เรียกว่ามีสัญโยคะ การผูกติดกับอารมณ์ เป็นการเข้าไป ตั้งอาศัยในอารมณ์ เป็นการเข้าไปสร้างภพ คือสถานที่เกิด ตัวอารมณ์นั่นแหละเป็นภพ เป็นสถานที่เกิด ของตัวจิตวิญญาณ หรือผู้รู้ของเรา ลองใคร่ครวญตรงนี้ว่ามันเป็น จริงอย่างที่พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านตรัสเอาไว้หรือเปล่า